เริ่มแรกการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ จัดตั้งโดยมีการรวมกลุ่มของชาวบ้าน หมู่ที่ 3 ตำบลคลอง 6 อำเภอคลองหลวง นำโดยนางสุพรรณีโพแก้ว อดีตนางพยาบาลด้านแพทย์แผนไทย ซึ่งมีความรู้เรื่องการแปรรูปผลผลิตจากฟักข้าว และเริ่มนำผลิตภัณฑ์ที่ผลิตขึ้นมาครั้งแรก ในปีพ.ศ. 2556 และนำผลิตภัณฑ์ไปวางจำหน่ายที่วัดโบสถ์ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ต่อมาได้ชักชวนสมาชิกในกลุ่มมาจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน
ปี 2561 เกิดโครงการต่อยอดจากความสำเร็จเดิม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรได้รับการเรียนรู้ตามหลักทฤษฎีและแนวทางการทรงงานที่พระบาทสมเด็จพระบรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานไว้ สามารถพัฒนาต่อยอดเชิงธุรกิจให้เกิดความยั่งยืนในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปี 2562 ได้เข้าร่วมโครงการรวมกลุ่มและสร้างเครือข่าย ภายใต้โครงการพัฒนาศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน งบประมาณปี 2562 จำนวน 30,000 บาท มาใช้ดำเนินการผลิตภัณฑ์ของกลุ่มในชื่อ ดินซุปเปอร์ซอย ค567 ปี 2563 ถึงปัจจุบัน มีการต่อยอดและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเข้าร่วมโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ปรับพื้นที่ของศูนย์บางส่วนเพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์แหล่งเรียนรู้ของชุมชน รายชื่อคณะกรรมการทั้ง 10 คนได้แก่ 1. นางสาวเพ็ญวดี ขำเปรีย ประธาน 2. นายอำนวยสังวาสเล็ก รองประธาน 3. นางสาวอุมาพร คิดดี เลขานุการ 4. นางขวัญรุ่งทรงฤทธิ์ เหรัญญิก 5. นางสาวสุกัญญา แน่จริง ประชาสัมพันธ์และปฏิคม 6. นางนิตยาสนิทผล กรรมการ 7. นางบุญสม หหิตะ กรรมการ 8. นางรัศมัยโพธิมน กรรมการ 9. นางยุพาภักดิ์ จันทพุทธ กรรมการ 10. นางหงเพชรโย กรรมการ วัตถุประสงค์ของศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ 1. เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องการผลิตพืชผักปลอดสารพิษ 2. เพื่อเป็นสถานที่ส่งเสริมด้านการเกษตรและการแปรรูป 3. เพื่อเป็นสื่อกลางในการสร้างความสามัคคี ความเอื้อเฟื้อกันของสมาชิกในชุมชน 4. เพื่อเป็นศูนย์กลางการศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ด้านโครงสร้างและกระบวนการทำงาน ศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ มีเป้าหมายเพื่อให้สมาชิกมีรายได้เสริมนอกจากงานประจำ ซึ่งศูนย์เรียนรู้มีหลักการบริหารดังนี้ 1. เพื่อช่วยเหลือกันและกัน รวมถึงเป็นแหล่งความรู้เพื่อพัฒนาสมาชิก ให้สามารถพึ่งพาตนเองและพึ่งพากันเองได้ 2. เน้นการทำงานเป็นทีม มีการประชุมร่วมกันอยู่เสมอ 3. การกำหนดระเบียบกติกาในการดำเนินตามระบอบประชาธิปไตย โดยสมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจ
ด้านการควบคุมการใช้ประโยชน์จากเงินทุน ในทุกเดือนมีการสรุปยอดรายรับรายจ่ายทุกเดือน โดยมีรายได้จากการผลิตสินค้าเพื่อวางจำหน่าย หักต้นทุนในการผลิตและจ่ายเงินปันผลให้แก่สมาชิก โดยจ่าย 10% ของผลกำไร พร้อมแจ้งเงินปันผลที่สมาชิกจะได้รับทุกวันที่ 31 ธันวาคมของทุกปี การพัฒนาทุนทางสังคม 1. มีการนำทรัพยากรในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด 2. มีการรณรงค์ให้สมาชิกนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาตนเองและเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา 3. มีการพัฒนาและปรับปรุงพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ โดยยึดการปลูกป่า 3 อย่าง ประโยชน์ 4 อย่าง ตามหลักโคกหนองนาโมเดล ในอนาคต ศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อพัฒนาของคนในหมู่บ้าน และสามารถที่จะสร้างงาน สร้างรายได้ ส่งผลให้คนในชุมชน มีความมั่นคงทางอาหาร มีสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน มีภูมิคุ้มกันที่ดี และให้ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างให้คนในชุมชนปฏิบัติสืบต่อกันไป